ถ่ายด้วย ถ่ายด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันเนี้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิงครับ
<laughs> ไม่รู้น่ะ
มี แนวใส่เบิงพี่น้องครับนะครับ แต่ว่าผมกับบ่ฮู้คือกันนะ ว่ามันเป็นอีหยังมันเป็นจังไดนะครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะพี่น้องครับนะครับ ผู้ใดฮู้ ใครรู้ เม่นบอกกันเนี่ยพี่น้องครับนะครับ ไม่ถูกไม่ว่านะครับ ก็คือผมนี่กับบ่ฮู้อีหลีนะ เดี๋ยวผมพามาเบิ่ง
เฮ้ยไข่จิ๋วขอแนว ขอแนว ขอจับแนว
นี่ เอามาครับพี่
ขอแนวพ่อ
มา ผู้ใดฮู้บอกกันเนี่ยนะครับ
ไข่จิ๋วนะคะทุกคน ไข่ จิ๋ว
นี่นะ
เอามาให้แน่
นี่เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ไป นี่นะ มา ไปฝน จิ้มหน้าจอพอนะ ตรงสี่เหลี่ยมไม่ใช่
นี่วะ
นี่ตรงสี่เหลี่ยมกลางจอนี่นี่เห็นไหม
นี่เหรอ
จิ้มเลย
ชิป
เบิกเนี่ย
ทุกคนโคตรน้อยมากเอาใส่มือหนู
เนี่ย
ใส่มือหนูด้วย
นิดเดียวเลยพี่น้อง
น้อยจิ๋วหลิวมา
อย่าให้มันตกนะ ตกไม่ได้นะ
มันจะค่อยมาเป็น จิ๋วหลิวแบบนี้เหรอพ่อ
มาพ่อถือไว้เดี๋ยวมันจะตกแต่ง
โอ้เท่ามือหนูไหมเนี่ยโอ้ยไม่เท่าเลยเท่าน้อยๆดิเท่านี้เอง จิ๋วมากเลยค่ะทุกคน
แม่น
โอ้ยแม่มันฝักมาเป็นแบบ จิ๋วหลิวมากเลยอ่ะ แม่ โอ้ย จิ๋ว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 
ผู้ใดหัวจัก เม่นบอกแน่นะครับพี่น้องครับ
ความเมนต์มาด้วยนะคะ
แต่ว่าผม
กดไลค์กดติดตามด้วย
เข้าไปเบิ่งแล้วล่ะ เข้าไปเบิ่ง ผู้เพิ่นลงก่อน ผู้เพิ่นที่เคยเห็นผู้เพิ่นที่รู้จักนะครับเพิ่นว่ามันเป็นของดี เป็นของเอาไว้บูชานะครับ ค้าขาย เพิ่นว่ามีไว้ครอบครองบูชาตอนออกไปขายของนะครับค้าขาย นะครับสิได้ขายดีเพิ่นว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เบิ่งนี่หน่อยเองเลยพี่น้องครับ กล้าพูดได้เลยว่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับ
พ่อขอดูหน่อย ไปจับไก่น้อยหน่อย
ไปจับเองไป ระวังแมวนะ นู่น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 ไปเล่นตรงนู้นไป เบิ่งขนาด เนี่ย โอ้ย เอาผู้ใดที่เคยพ้อผู้ใดที่เคยเห็นนะครับ เม่นบอกกันในเด้อพี่น้องครับ นะผมก็อยากรู้คือกันว่ามันเป็นอีหยัง ผมก็บ่จักคือกัน ว่ามันคืออีหยังไข่อีหยังไงนะ
ผู้ลางคน
ผมเข้าไปเบิ่งนะครับผู้ลางคนเพิ่นว่า เป็นไข่ล่มนะครับ เป็นไข่ล่ม ก็เลยบ่ฮู้สิว่า เพราะว่าเราบ่เคยเห็นเราก็บ่ฮู้ว่ามันคืออิหยังนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ไผรู้จักเม่นบอกในเด้อครับพี่น้องครับนะครับ เราก็บ่เคยเห็นเนาะโอ้ มันน้อยแฮงอีหลีเด้ นิดเดียว นะ อดซะว่า ถือคือเพิ่นว่านะครับว่าของดี เราก็สิได้เก็บไว้รักษาไว้นะครับบูชา นะครับ หรือจั่งใดพี่น้องวะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผู้ใดบ่เชื่อบ่ได้บังคับเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดเชื่อก็คือ เชื่อนะครับ ใครไม่เชื่อ ก็แล้วแต่นะครับผม ต่างคนต่างความคิดนะครับ ก้าวก่ายกันบ่ได้พี่น้องครับนะครับ ว่าให้กันก็บ่ได้นำเด้ เนาะ เพราะว่า คนเชื่อกับคนมันก็ต้องมีคนเชื่อกับคนบ่เชื่อ นะความเชื่อส่วนบุคคลคือเขาว่านะครับ มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อนะครับ มีทั้งคนรู้จริง และรู้ไม่จริง นะครับ ก็สิประมาณนี้พี่น้องครับนะครับ พอดีบังเอิญย้ายห้าง ไก่นะครับ บังเอิญไปเห็น กันเลย เฮ้ย นี่เมื่อบ่เคยเห็นนะครับ ก็ถือโอกาสถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้แยงนำเอาง่ายๆซะ ผมถ่ายเนี่ยลงคลิปเนี่ยไปคืออยากถามนะครับ อยากถามพี่น้องนะครับว่าเคยเห็นบ่เขาเอิ้นอีหยังมันคืออีหยัง นะครับ เนี่ย ผู้ใดที่รู้จักผู้ใดที่เคยเห็นนะครับ เม่นบอกกันแหน่เด้อพี่น้องครับ นี่ นิดเดียวนะครับ ส่ำน้อยกว่านิ้วโป้อีก น้อยกว่านิ้วโป้มืออีก นี่ เอา ผู้ใดเม่น เอ้ย ผู้ใดฮู้เม่นบอกกันได้เด้อพี่น้องครับ นะครับผม สวัสดีครับ